เมื่อเรา มาปฏิบัติที่นี่ หรือที่ไหนก็ตาม ถ้าเราใช้เวลากับการปฏิบัติ ต่อเนื่อง ทั้งวันเลย แล้วก็ ติดต่อกัน หลายวัน สิ่งหนึ่งที่เราจะพบ ก็คือ การอยู่กับตัวเอง ไม่ใช่เรื่องง่าย อันนี้เป็นความรู้ที่ มีประโยชน์นะ ถึงแม้ว่า เราจะ ยังไม่รู้หนทางว่าทำไงจึงจะอยู่กับตัวเองได้ อย่างปกติสุข แต่เพียงแค่เรารู้ว่าอยู่กับตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องยากนี่มันก็ สำคัญแล้วล่ะ เพราะมัน ทำให้เรารู้ว่า มันมีโจทย์อย่างหนึ่งที่สำคัญในชีวิต ที่เราต้อง ตอบให้ได้นะว่า เราจะอยู่กับตัวเองได้อย่างไร ให้มีความสุข เพราะว่า ในชีวิตของเราเนี่ย ยิ่งยาวนานเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสที่จะ ต้องอยู่กับตัวเอง อาจจะไม่ใช่แค่ สองสาม ชั่วโมง อาจจะเป็นวันอาจจะเป็นอาทิตย์อาจจะเป็นเดือน หรือว่าอาจจะเป็นปีด้วยซ้ำ อย่างน้อยเมื่อเรารู้ว่าการอยู่กับตัวเองเป็นเรื่องยาก เราก็จะได้ ไม่ประมาท แล้วก็หาทาง ทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่กับตัวเองให้ได้ในที่สุด ซึ่งมันก็ ไม่ใช่ว่า มีเงินเท่าไหร่ ก็สามารถตอบโจทย์นี้ได้ ที่จริงยิ่งมีเงินมากเนี่ยก็ยิ่งทำให้ ผู้คนเนี่ยมองข้ามเรื่องนี้ไป เพราะว่าพอมีเงินก็ มีเพื่อนมีฝูงมีพวก มีความสามารถในการ จับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้น มีเงินมากก็มีโอกาสที่จะกินดื่มเที่ยวเล่นช็อป ได้มาก ยิ่งทำให้ เหินห่างจากตัวเอง หรือว่าเกิด ความรู้สึกแปลกแยกกับตัวเอง ยิ่งทำให้ ไม่เห็นความสำคัญของการ อยู่กับตัวเองให้เป็น เพราะคิดว่า มีเงินแล้ว มันก็ไม่ต้อง มีปัญหาเรื่องนี้แล้วหมดห่วงเรื่องนี้แล้ว มีเงินเป็นสรณะพูดง่ายๆ แต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อถึงคราวที่ต้องอยู่กับตัวเอง ไม่ว่าเพราะเหตุใดก็ตาม เช่น อาจจะถูกคนรักทิ้ง หรือว่าตายจากไป หรือว่าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา ต้องนอนติดเตียงอยู่คนเดียว ไม่ต้องเป็นเดือนเอาแค่วันสองวัน ก็แย่แล้ว สำหรับหลายคน ถึงตอนนั้น ก็จะรู้ว่า มีเงินเท่าไหร่ก็ช่วยไม่ได้ มีทรัพย์สินบริวารแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้ กว่าจะมารู้ความจริง ก็อาจจะเกือบสายไปแล้วก็ได้ แต่เมื่อเรามาอยู่ที่นี่เราได้ปฏิบัติและเรา รู้ว่าไอ้การอยู่กับตัวเองเป็นเรื่องยากเนี่ย นี่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ถึงแม้เราจะไม่ชอบก็ตาม แต่ก็เป็นความรู้ใหม่ รวมทั้งเป็นโจทย์ ที่เราจะต้องหาทางจัดการ และโจทย์นี้มันจะตอบได้เนี่ย ก็ด้วยการที่เรา เจอกับ ความทุกข์ ที่ต้อง อยู่กับตัวเอง ทั้งที่เราก็ไม่ได้อยู่กับตัวเองจริงๆนะ อยู่ที่นี่เนี่ยเราก็ มีมิตรมีเพื่อนมีครูบาอาจารย์อยู่ข้างๆเราไม่ได้อยู่คนเดียวจริงๆเราไม่ได้ปฏิบัติคนเดียวจริงๆแต่ว่า แบบแผนการปฏิบัติเนี่ย มันก็เหมือนกับ อยู่กับตัวเอง ไม่มากก็น้อยนะเพราะว่า ไม่มีโทรศัพท์ ให้ดู ไม่มีเพื่อน มาพูดคุย รวมทั้งไม่มีอะไรให้ทำด้วย ที่มันจะชวนให้เรา ใจลอย ทั้งวันทั้งวันก็มีแต่การปฏิบัติ กับตัวเอง เดินไปเดินมา กลับไปกลับมาเรียกว่าเดินจงกรม หรือว่ายกมือไปยกมือมาพลิกมือไปพลิกมือมาเรียกว่าสร้างจังหวะ ก็ทำท่าที่เป็นส่วนใหญ่ มีเวลาบ้าง ที่ไม่ได้จงกรมก็หรือสร้างจังหวะก็มาสวดมนต์ มาทำวัดฟังธรรม สวดมนต์ก็ต่างคนต่างสวด ฟังธรรมก็ต่างคนต่างฟังกินข้าวก็ต่างคนต่างกินไม่ได้พูดคุยกัน มันก็เหมือนกับอยู่คนเดียว หรืออยู่กับตัวเอง ไม่ใช่อยู่คนอยู่คนเดียวก็จริงนะแต่ว่ามันก็เหมือนกับมันก็คือการอยู่กับตัวเองนั่นแหละ และนี่เป็นโอกาสที่เราจะมาพิจารณาว่าทำไมการอยู่กับตัวเองเป็นเรื่องยาก ทำไมการอยู่กับตัวเองมัน เป็นสภาวะที่เราไม่ชอบ หลายคนพบว่า พออยู่กับตัวเองแล้วเนี่ยมันก็มี ความคิดมารบกวน มีความคิดต่างๆเกิดขึ้นมากมาย คิดฟุ้งซ่านคิดกระจาย คิดเร่ร่า แล้วพอคิดเร่ร่าคิดกระจายฟุ้งกระจายเนี่ย คิดโน่นคิดนี่เนี่ย มันก็ตามมาด้วยอารมณ์ความรู้สึก คิดบางเรื่องก็ทำให้เรา หงุดหงิด วิตกกังวล คิดบางเรื่อง ก็ทำให้เราเศร้าเสียใจ ทำให้เกิดความอาลัย คิดบางเรื่องก็ทำให้น้อยเนื้อต่ำใจ หรือว่า คิดบางเรื่องก็ทำให้อึดอัด อยากจะ เลิกปฏิบัติ อารมณ์พวกนี้เนี่ยให้เราสังเกตนะ มันมา พร้อมกับความคิดหรือมันเกิดจากความคิด ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมันจะเกิดนะ มันต้องคิดก่อน เช่นจะโกรธใครเนี่ย มันก็ต้องคิดถึงคนนั้นคิดถึงการกระทำและคำพูดของคนนั้น ถึงจะโกรธได้ ความเศร้าก็เหมือนกันนะจะเศร้าได้ก็ต่อเมื่อคิดถึงเหตุการณ์บางอย่าง นึกถึงความพลัดพรากสูญเสีย จากของรักจากคนรัก ถ้าไม่คิดมันก็ไม่เกิดความเศร้า ความวิตกกังวลก็เหมือนกันนะ พอคิดถึงลูกคิดถึงงานคิดถึงการ คิดถึง ค่าใช้จ่ายคิดถึงหนี้สินก็เกิดความวิตกกังวลขึ้นมา อารมณ์ต่างเหล่านี้เนี่ยรวมๆแล้วเราก็เรียกว่านิวรณ์นะ มันมีตั้งแต่ความง่วงเหงาหานอนมีตั้งแต่ความ ขุ่นเคืองหงุดหงิดโมโห มีทั้งความอยาก จะเสพหรือนึกถึงสิ่งที่ถูกอกถูกใจ อยากจะ เข้าไปหาไปเสพสิ่งนั้น หรือว่าเกิดความร้อนรนกระวนกระวายหงุดหงิดงุ่นง่านกระสับกระส่าย หรือเกิดความลังเลสงสัยว่ากูมาทำอะไรเนี่ย ทำแล้วจะได้อะไร ทำถูกไหม พวกนี้ก็เรียกว่านิวรณ์ห้านะ เลี้ยงแต่ถีนมิทธะความง่วงเหงาหานอน พยาบาท คือความหงุดหงิดโมโหขุ่นมัว คับแค้น กามฉันทะนึกถึงสิ่งที่ถูกอกถูกใจอาหารอร่อยอร่อย เพลงที่เพราะหนังที่สนุก กาแฟรส หอมหวาน ที่ ไม่ได้เสพ นึกถึง เกิดความอยาก หรือที่นอนอันนุ่ม อากาศที่เย็นสบายพวกนี้ก็เรียกว่ากามฉันทะ ความคิดฟุ้งซ่าน ร้อนรนกระวนกระวายกระสับกระส่าย อุทธัจจะกุกุจจะความลังเลสงสัย วิจิกิจฉาพวกนี้ อารมณ์พวกนี้เนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วก็เกิดจากความคิดนั่นแหละที่มันฟุ้งกระจายเรื่อยราด และตราบใดที่ ปล่อยให้ความคิดหรืออารมณ์เหล่านี้ครอบงำ เราก็จะรู้สึกเป็นทุกข์มากเลย และมีบางคนเนี่ยพอ ถูกอารมณ์พวกนี้ครอบงำ เขาก็หาวิธีนะ ที่จะ ไม่ให้อารมณ์ครอบงำด้วยการควบคุมความคิด อย่างมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ติดคุกมืดนะ ที่ติดคุกมืดเพราะว่าเขาเคยพยายามหนีมาหลายครั้งถูกจับได้ก็เลย ถูกส่งไป อยู่เกาะ ไม่ใช่เกาะที่โดดเดี่ยวอย่างเดียวแต่ยังยังภายในเกาะก็มีคุกมืด สิบปีได้นะ แล้วเขาก็รู้ว่า ไอ้ความยากลำบากของคุกเนี่ย เช่นอาหารที่น้อย อากาศที่หนาว สิ่งเหล่านี้มันยังไม่ได้ เป็นอันตรายต่อตัวเขา มากเท่ากับความคิด เพราะไม่ได้เจอใครเลย ไม่เห็นแสงไม่เห็นตะวัน เขารู้เลยนะว่าคนที่ เอาตัวไม่รอดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าความยากลำบากในคุกแต่เป็นเพราะว่า ความคิดที่มัน ฟุ้งซ่านจนเอาไม่อยู่ตามมาด้วยอารมณ์ที่ทำให้ เป็นบ้าได้ แล้วเขาก็เลยควบคุม พยายามควบคุมจิตควบคุมความคิดด้วยการเดินจงกรม เขาไม่รู้จักเดินจงกรมนะแต่เขารู้ว่าถ้าเดินนับก้าว ใจอยู่กับการนับ มันก็จะไม่คิดมาก ไม่คิดไปถึงอดีตที่เคยมีความสุข อยู่กับคู่รัก ไม่คิดถึงอนาคตว่าจะต้อง ทนอยู่ในนี้อีกนานเท่าไหร่ไม่มีการนับถอยหลัง เพราะยิ่งนับถอยหลังก็ยิ่งทุกข์เพราะมัน ยาวไกลเหลือเกิน หยุดคิดด้วยการเอาจิตมาอยู่กับการนับก้าว ก็นับทั้งวันน่ะเดินไปนับไปเดินไปนับไป ทั้งที่ ในคุกนี่มันก็ กว้างแค่ ไม่ถึงสองเมตร ปรากฏว่าเขารอดมาได้นะหลังจากติดมาเป็นสิบปีเนี่ยคนอื่นนี่เป็นบ้าหมดหรือไม่ก็ตายในคุก แต่ว่าเขารอดมาได้ สภาพจิตก็ย่ำแย่ ร่างกายก็ บอบช้ำ แต่ว่า ในสุดก็รอดมาได้เพราะว่า ควบคุม จิตให้ไม่ให้คิด เพราะรู้ว่าอันตราย ที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่ความยากลำบากทางกายแต่เป็น ความฟุ้งซ่านซึ่ง ตามมา พร้อมกับอารมณ์นะที่เราเรียกว่านิวรณ์ห้านี่แหละ เราอยู่กับตัวเองได้ยากนะเพราะว่า ความคิดที่มันฟุ้ง กระจัดกระจาย แล้วก็อารมณ์ที่เกิดขึ้นตามมา แต่จริงแล้วเนี่ยจะพูดว่าความคิดและอารมณ์เหล่านั้นมันทำให้เราเป็นทุกข์ ก็พูดไม่ได้เต็มปากนะ มันอยู่ที่ว่าเราจะจัดการยังไงกับ ความคิดและอารมณ์เหล่านั้นต่างหาก ความคิดเกิดขึ้น ถ้าเราหลงเข้าไปในความคิด อารมณ์ใดเกิดขึ้นเราหลงเข้าไปในอารมณ์ เราก็เป็นทุกข์ แต่แม้มันเกิดขึ้น แต่เราไม่หลง ไม่ปล่อยใจหลงเข้าไปในความคิดไม่ปล่อยใจหลงเข้าไปในอารมณ์ ไอ้ความคิดอารมณ์มันก็ทำอะไรจิตใจไม่ได้ นั่นจะเรียกว่าทุกข์เพราะความคิดทุกข์เพราะอารมณ์นี่ก็ยังไม่ถูกทีเดียว เรียกว่าทุกข์เพราะหลงเข้าไปในความคิด หลงเข้าไปในอารมณ์มากกว่า ถ้าปุถุชนอย่างเรา มันห้ามคิดยากนะ ความคิดหลายอย่างมันเกิดขึ้นโดย ไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ชอบแต่มันก็คิดขึ้นมาเอง เช่นเราอยู่ที่นี่เนี่ยเราไม่อยากจะคิดหลายเรื่องเลยนะ พอคิดแล้วทุกข์แต่ว่ามันก็คิด อยู่เรื่อยๆคิดถึงงานคิดถึงลูกคิดถึงคนรัก คิดถึงอดีตที่เจ็บปวด คิดถึงของอร่อย ที่อยากกิน อยากเสพ แต่ก่อนไม่มีปัญหานะเพราะว่า เรามีวิธีหลบวิธี เลี่ยงอารมณ์ มันอยากกินก็ไปกินเลยอยากกินกาแฟ อยากสูบบุหรี่ก็ไปสูบ มันก็เลยไม่มีอาการ ความอยากรบกวน ถ้ามันฟุ้งซ่านก็ นะไปดูหนังฟังเพลงเดี๋ยวก็หาย หรือว่าไปพูดคุยกับคนเดี๋ยวก็ลืม เราหลบเราเลี่ยงเราหนี อารมณ์เหล่านี้อยู่ตลอด เราจึงไม่รู้สึกว่ามันรบกวนเราเท่าไหร่ ไม่มากเหมือนตอนนี้ เพราะอยู่ที่นี่เราหนีไม่ไม่ได้ จะ หลบไปกินกาแฟ หรือว่าไปเปิดมือถือไถหน้าจอ ให้มันลืม ให้มันเพลิน ให้มันหายง่วง หรือไปคุยกับเพื่อน ก็ทำไม่ได้ ฉะนั้นมันก็เลย นะ ต้องเจอต้องเผชิญกับความคิดและอารมณ์เหล่านี้ซึ่งซึ่งหน้า อย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน ซึ่งก็เป็นข้อดีนะที่ทำให้เราได้พิจารณานะว่าเออ จริงๆแล้วเนี่ย มันทำให้เราทุกข์ จริงหรือเปล่า หรือมีวิธีการอื่นไหมที่จะรับมือกับมันนอกจากการกดข่มความคิด หลายคนพยายามไปกดข่มความคิดห้ามความคิด แต่ก็ไม่ได้ผล ตั้งใจว่าระหว่างที่เดินจงกรมจะไม่คิด เผลอปุ๊บเดียวก็คิดซะละ แม้แต่ระหว่างที่สวดมนต์ตั้งใจว่าจะสวดมนต์อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่คิดอะไร เดี๋ยวมันก็แวบไปแล้ว แม้กระทั่งระหว่างฟังคำบรรยายเนี่ยแม้ตั้งใจว่าจะฟังให้ต่อเนื่อง แต่ก็หลุดนะบ่อยๆเพราะอะไรเพราะมันเผลอคิด ไม่ได้ตั้งใจแต่จิตมันเผลอไปเอง ที่จริงเผลอก็ไม่เป็นปัญหานะ ถ้าเรารู้ทันเร็วๆเวลาเผลอเนี่ยเรียกว่าหลงนะ เผลอเมื่อไหร่ก็หลงเข้าไปในความคิดหลงเข้าไปในอารมณ์ แต่ถ้า มันเผลอคิดก็จริงแต่ว่า ออกมาได้เร็ว หรือกลับมารู้สึกตัวได้ไว มันก็ไม่เกิดความทุกข์มาก และนี่แหละนะคือสิ่งที่เรามาฝึกนะ ในแง่หนึ่งเราก็มาเห็นว่าเหตุแห่งทุกข์คืออะไร ทีแรกเราพบว่าเออเหตุเหตุแห่งทุกข์ก็คือความคิด และอารมณ์ แต่ก่อนเนี่ยเคยคิดว่าทุกข์เพราะ เจอสิ่งที่ไม่ถูกใจ เจอเหตุการณ์ที่มากระทบจากภายนอก แต่ตอนนี้พบว่าเฮ้ยมันทุกข์เพราะความคิดทุกข์เพราะอารมณ์ คิดทีไรก็ทุกข์ทุกที คิดทีไรก็เศร้าทุกทีคิดทีไรก็โมโหทุกทีหงุดหงิดทุกที แต่ตอนหลังพบว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ทุกข์เพราะความคิดนะ มันทุกข์เพราะไม่รู้ทันความคิด มันทุกข์เพราะไม่รู้ทันอารมณ์ เพราะว่า แม้จะมีความคิดมีอารมณ์เกิดขึ้นหรือมีนิวรณ์เกิดขึ้นแต่รู้ทันมัน มันก็ทำอะไรใจไม่ได้ นี่เป็นความรู้ใหม่นะ ที่ควรจะ ควรจะเห็น แล้วก็ เห็นอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งมันมันกระจ่าง แต่ก่อนทุกข์ แต่ก่อนทุกข์เพราะคิดว่าทุกข์เพราะคนโน้นคนนี้ ทุกข์เพราะเรื่องนั้นเรื่องนี้ทุกข์เพราะงานทุกข์เพราะการ แต่จริงไม่ใช่หรอกมันทุกข์เพราะความคิด คิด ถ้าไม่คิดถึงคนนั้น มันก็ไม่โกรธถ้าไม่คิดถึงงาน มันก็ไม่กังวลไม่หนักใจ แต่คิดทีไรก็ ทุกทุกที แต่ตอนหลังมันเห็นละเอียดขึ้นนะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ว่าทุกข์เพราะความคิดทุกข์เพราะอารมณ์แต่ทุกข์เพราะไม่รู้ทันความคิดไม่รู้ทันอารมณ์ต่างหาก ความคิดเกิดขึ้นอารมณ์เกิดขึ้นแต่รู้ทันมัน มันก็ไม่ทุกข์นะ หรือถึงทุกข์มันก็จางคลายไป และตรงนี้แหละนะ ที่มันจะเป็นความรู้สำคัญ เพราะมันทำให้เราให้ตระหนักว่าการรู้ทัน ความคิดรู้ทันอารมณ์เนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้ ความคิดอารมณ์ต่างๆเนี่ยมา ก่อทุกข์กับใจเราไม่ได้ อันนี้พอเรารู้อย่างนี้เราก็จะเห็นความสำคัญของการฝึกสติ และการทำความรู้สึกตัว เพราะถ้า เมื่อทุกข์เพราะหลงคิด หลงเข้าไปในอารมณ์ รู้สึกตัวเมื่อไหร่มันก็หายหลง รู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็หลุดจากความจิตเมื่อหลุดจากความคิดหลุดจากอารมณ์ กลับมารู้สึกปลอดโปร่งโล่งเบา รู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็ โปร่งโล่งเบา นะ มันเป็นความสุขเล็กๆนะซึ่งถ้าสะสมมากๆนี่มันทำให้เราเนี่ย พบกับความ เบาสบาย และตรงนี้แหละที่มันจะทำให้เราเนี่ยอยู่กับตัวเองได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ ถึงเวลาที่ต้องอยู่กับตัวเอง ไม่ว่าเพราะเหตุผลใดหรือในสถานการณ์ใดก็ตามไม่ต้องถึงขั้นติดคุก ติดตาราง นะ แต่ บางครั้งเราก็ต้องอยู่คนเดียว ในช่วงล็อกดาวน์นี่โอ้หลายคนก็อยู่คนเดียวนะ แต่ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวจริงนะ มีโทรศัพท์มือถือมี แท็บเล็ตมีคอมพิวเตอร์เอาไว้ ท่องอินเทอร์เน็ต ส่งจิตออกไป สู่โลก ในจินตนาการ แม้กระนั้นก็ยังทุกข์เลย คือเบื่อเหงาเซ็ง แต่ที่จริงความเบื่อความเหงาความเซ็งไม่ได้ทำให้เราทุกข์นะ แต่ที่ทุกข์เพราะ รับมือกับมันไม่ถูก มันเบื่อมันเหงาแต่ถ้าเห็นมัน ไม่ปล่อยใจหลุดไหลเข้าไปในอารมณ์เบื่อหรือไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับมัน อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนใช้ว่าเห็นไม่เข้าไปเป็น มันมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยแค่เห็นไม่เข้าไปเป็น มันก็หลุดละมันก็โปร่งละ ไอ้การเห็นกับความรู้สึกตัวนี่มันคู่กันนะ งั้นถ้าเรา มีสติเห็นความคิดเห็นอารมณ์บ่อยๆใจที่มันหลงเข้าไปในความคิดหลงเข้าไปในอารมณ์ก็กลับมาอยู่กับความรู้สึกตัว และถ้าอยู่กับความรู้สึกตัวบ่อยๆเนี่ยไอ้การอยู่กับตัวเอง มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายต่อไป แต่มันกลายเป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยซ้ำ เพราะว่าพออยู่กับตัวเองแล้วหรืออยู่กับความรู้สึกตัวแล้วเนี่ยจิตใจก็สงบสบาย นะ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นตัวขัดขวางนะว่าเราต้อง หลีกเล้น ไม่ข้องเกี่ยวกับใคร ไม่เหมือนความสงบบางชนิดนะที่มัน มันบังคับเรียกร้องให้เรา ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับใคร นะเก็บตัวอยู่เงียบๆเพราะเกี่ยวข้องกับใครแล้วมันจะวุ่นวาย อันนี้เป็นความสงบ นะ ที่ไม่ได้เกิดจากความรู้สึกตัว แต่เกิดจากการไม่ไม่รับรู้อะไร พอไม่รับรู้อะไรไม่มีสิ่งเร้าใจก็สงบได้ง่ายขึ้น แต่ความรู้สึกตัวเนี่ยมันเป็นความสงบอีกแบบหนึ่งนะที่ เกิดขึ้นแม้จะรับรู้ รับรู้ด้วยตา ได้ยินเสียง เกี่ยวข้องกับผู้คน แต่ว่า ความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นก็ ผุดขึ้นมาประเดี๋ยวประดาว โดยเพราะความคิดที่ไม่ตั้งใจอารมณ์ที่ไม่ประสงค์ แต่ด้วยความรู้สึกตัวมันก็ ทำให้อารมณ์พวกนี้ สงบ เรียกว่าปล่อยวาง ให้ความรู้สึกตัวเนี่ยมันช่วยถ้าเราอยู่กับมันหรือถ้าเรา กลับมารู้สึกตัวบ่อยๆเนี่ยการอยู่กับตัวเองมันเป็นเรื่องง่าย อยู่กับผู้คนก็ไม่ได้ว้าวุ่น หงุดหงิด อยู่กับตัวเองคนเดียวก็ไม่ได้เหงาอะไร นะ แล้วถึงเวลาที่เราต้องอยู่กับตัวเองจริงๆนะหรือถึงเวลาที่เราต้องอยู่คนเดียว เพราะว่า คนที่คุ้นเคยล้มหายตายจากไป หรือว่า ต้องไป นอนอยู่คนเดียวในโรงพยาบาล มันก็อยู่ได้ หรือถึงแม้อยู่บ้านไม่มีคู่ครอง นะ ก็ไม่ได้เรียกร้องว่าจะต้องมีใครมาอยู่ใกล้ๆเพราะทนอยู่กับตัวเองไม่ได้อาการแบบนี้มันก็ไม่มี อยู่กับตัวเอง หรืออยู่คนเดียว ไม่ใช่ไม่เหงาไม่เบื่อนะแต่ว่าความเหงาความเบื่อทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ารู้สึกตัว ยอมรับมัน ไม่ผลักไสมัน อันนี้มันเกิดขึ้นได้ นะเพราะว่าการผลักไสการกดข่ม การไม่ยอมรับอารมณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันก็เป็นตัวการสร้างปัญหา อย่างการปฏิบัติที่นี่เราไม่เน้นเรื่องเรื่องการไปกดข่มความคิดไปผลักไสอารมณ์ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นก็ยอมรับมัน อันนี้มันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเรามีวิชานะ นะวิชาหรือวิชารู้ซื่อๆนะ เห็นมัน เห็นมัน เมื่อรู้แล้วมันมาอยู่มันมีอยู่ก็แค่รู้ซื่อๆไม่ผลักไส ก็ทำให้ไม่เข้าไปเป็น ก็ทำให้เกิดความรู้สึกตัวได้ ในการปฏิบัติเนี่ยนะ ถ้าเราอยู่กับตัวเองเป็นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีความเหงาไม่มีความเบื่อไม่มีความ เซ็งนะมันมี แต่ว่า อยู่กับมันได้เป็นมิตรกับมันได้ คนเราถ้าอยู่กับตัวเองเป็นคืออยู่กับความรู้สึกตัวแล้วเนี่ย มันก็อยู่กับอารมณ์ต่างๆได้ โดยที่ ไม่ถูกมัน เบียดเบียนครอบงำ ไม่ใช่ไม่มีอารมณ์เหล่านี้นะมี แต่มันทำอะไรไม่ได้เพราะว่าต่างคนต่างอยู่ อยู่กับความรู้สึกตัวเป็น ก็อยู่กับตัวเองได้ อยู่กับความเหงาอยู่กับความเบื่อ ก็อยู่ได้นะ ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร